Always in my head space. But I know someday I'll make it out of here. Even if it takes all night or 100 days in a place to hide, but I can't.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาครับรีวิวนะครับชินจังนะครับผม ก็ skill แรกของชินจังนะครับก็คือนะครับผมมนุษย์ต่างดาวนูดครึ่งกันอะไรวะก็เป็น skill buff นะครับผมสำหรับ skill นี้นะก็เพิ่มโอกาส critical นะครับผม 30% 10 วินาทีนะ เพิ่มค่าความเสียหายนะครับจาก critical นะฮะ 300% นะฮะหรือความแรงขีนะครับผมเพิ่มพลังโจมตี 200 oh my god ก็ถือว่าดีนะครับผมเพิ่มตั้ง 200 เลย ต่อไปนะครับจะเป็น skill โจมตีนะครับก็คือลำแสง action นะ คือการเรียกหน้ากากออกมายิงลำแสงใส่ศัตรูนะครับผม skill นี้เป็น skill ตีนะครับผมยกเลิกอมตะศัตรูยกเลิกผลลัพธ์ของศัตรูสร้างความเสียหายนะครับผม ตีทะลุโล่นะครับก็ถือว่าโหดพอสมควร
ส่วน skill ที่3นะครับก็เป็น skill ครับตัดแร่ศัตรูนะครับก็ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมว่า skill มันเป็นยังไงกันบ้างไปดูครับ